ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 5 ราศีเรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป หมอเค้กทำนาย 5 ราศีเรื่องร้ายจะผ่านไป ต่อไปนี้ชีวิตใหม่ที่ดีรอคุณอยู่ หมอเค้กเผยคำทำนายระบุ 5 ราศีเรื่องร้ายจะผ่านไป เหนื่อยมาเยอะถึงเวลาพัก 1 ปีที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะแล้วใช่ไหม กับอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจหวัง ความสำเร็จย่อมแลกมากับความเหนื่อย แต่คุณจะไม่เหนื่อยฟรี คงเป็นเพราะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สู้จนผ่านอุปสรรคมาได้ ต่อไปนี้ชีวิตใหม่ที่รอคุณอยู่ อยู่ที่เราจะคว้าโอกาสให้ทันค่ะ จะมีราศีไหนกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ประกอบไปด้วย 1. ชาวราศีมังกร 2. ชาวราศีมีน 3. ชาวราศีกัน 4. ชาวราศีกรกฎ และสุดท้ายค่ะ ชาวราศีตุล สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ